สวัสดีครับช่างหนึ่งเป็นช่างเย็บผ้าครับวันนี้ มาทำงานจ็อบครับทำนาฬิกานะครับลูกค้าหรือเพื่อนๆพี่ๆพี่บ่าวนะบอกว่ามีนาฬิกาชอบอยู่เรือนนึงคือรักของเขามากมันโอเคมันนะมันมีคุณค่าทางใจ ช่างหนึ่งก็เลยบอกว่าโอเค ตอนแรกมาเป็นถ่านนะมันเสียนะก็คือสนิมอะไรพวกเนี้ยน้ำเนิ้มเข้าอะไรเงี้ยบอกช่างหนึ่งบอกยกเครื่องแล้วกัน เดี๋ยวจัดให้ แต่ใช้เวลานิดหน่อยนะโอเคช่างหนึ่งก็เลยวันนี้เคลียร์งานผ้าเสร็จก็ลงมือทำอย่างที่เห็น เริ่มจากการทำความสะอาดนะมีอะไรอยู่แล้ว เป็นงานเล็กๆน้อยๆนะครับที่ช่างหนึ่งทำ นี่ได้อะไร ได้เขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องใหม่ก็ลงประกอบ ใส่เข็มเข็มสั้นเข็มยาว เข็มวินาที เมื่อก่อนช่างหนึ่งขายนาฬิกาไงช่างหนึ่งก็เลยพอทำได้มั่งนะครับก็เลยเนี่ย มีอุปกรณ์ก็แว่น3อันนะกว่าจะทำงานได้นะ มีครีมมีอะไรประมาณเนี้ย ลองเทสเครื่องดู ประกอบ ถ้าไม่ลงตัวก็รื้อใหม่ เป็นอย่างนี้ครับ ตั้งเวลา ช่างหนึ่งนะ ไม่ได้ซ่อมผ้าอย่างเดียวไม่ได้แก้ทรงเสื้อผ้าอย่างเดียวก็ทุกวันนี้ก็ยังรับงานเปลี่ยนถ่านนาฬิกาทุกวันครับ มีมาใช้บริการได้เกรด A ก็มีประกันนะ มีประกันถึง6 เดือนครับผม ทุกก้อน งานถ่านแฟชั่นก็มีแฟชั่นก็40 บาท เกรด A ก็มีเริ่มต้นที่80 บาทนะ เสร็จแล้วพร้อมส่ง ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
สะดวกวันไหนก็แวะมารับได้ครับ ขอบคุณครับที่ใช้บริการ แจ่มไปเลย